เราไปคุยกับท่านพาณิชย์กันก่อนดีกว่านะคะ ในช่วงของพาณิชย์บอกข่าวกับพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์คุณสุพลศรีทับทิมค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านพาณิชย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
สวัสดีวันทำการวันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ
ครับ ก็ใกล้จะเข้าสู่ฤดูกาลหรือท่องเที่ยวแล้วก็เทศกาลปีใหม่นะครับ อย่างถาวรยังไงก็ช่วงนี้ท่านผู้ฟังก็อากาศเริ่มเย็นลงก็รักษาความอุ่นของร่างกายนะครับขณะเดียวกันท่านที่ใช้รถใช้ถนนในการสัญจรเดินทางก็ระมัดระวังนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอาจจะมีรถเยอะนะครับบนท้องถนนขณะเดียวกันท่านที่ ผิงไฟผิงอะไรนี้ก็ระวังในเรื่องของฟืนไฟด้วยนะครับ
ฟืนไฟ ใช่ค่ะ อ่า แถวนอกๆยังมีผิงไฟอยู่ใช่ไหมคะ
ยังมีอยู่นะครับก็เท่าที่ดูอย่างแถวใกล้ๆสถานีนะครับหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงกันก็เท่าที่ขับรถผ่านดูเช้าๆออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆก็ยังเห็นมีบางบ้านก็
อืมอืม ค่ะ อืม
ก่อไฟผิงนั่งคุยพูดคุยกันนะฮะผู้สูงอายุอาจจะตื่นแต่เช้าแล้วก็ออกมานั่งคุยกันนะครับ
ค่ะ <laughs> เป็นวิถีนะคะ ถ้าเป็นในเมืองก็ต้องเป็นอะไรนะ
ครับผม
สภากาแฟ
อ่าใช่ครับใช่ครับก็บางทีก็เป็นวัฒนธรรมที่น่ารักที่มีมาแต่เดิมๆนะครับ
<laughs> ค่ะ เดิมเราจะมีอยู่ที่หน้าร้าน เอ่อ ร้านจะอยู่ตรงหน้าธนาคารออมสินเนาะ คุณพ่อของพี่บอยนะคะ
ครับอืม
ตอนนี้ท่านก็เสียไปแล้ว แล้วก็ร้านก็ไม่ได้ขายนานแล้วนะคะ ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะ เมื่อก่อนก็จะเป็นแหล่งชุมนุมของ ผู้สูงอายุที่เกษียณอายุราชการ ชอบไปนั่งคุยกันนะคะ
ครับบางทีพบปะพูดคุยกันก็ผ่อนคลายความเหงาก็ได้นะครับบางท่านก็พอไม่ได้ทำงานก็อาจจะ
อ่า
ยังยังรู้สึกเหงาเหงาก็เจอเพื่อนเก่าๆก็พบปะพูดคุยกันเล่นก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะถามคนในเพจแล้วก็เดี๋ยวให้ท่านพาณิชย์คิดในใจด้วยนะคะ คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย เพลงไหนที่ เป็นชีวิตของเรามากที่สุดนะคะ ลองลองคิดดูในใจนะคะ
ครับผม
แล้วก็ให้ พี่ๆน้องๆในเพจของสวทเพชรบูรณ์ได้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะ ไปที่ราคาสินค้ากันก่อน ขอไปนึกเพลงก่อนนะคะ
อ๋อครับผมครับก็ก็เชิญชวนทุกท่านร่วมสนุกนะครับ
ค่ะ
สำหรับสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับช่วงนี้ที่กำลัง ออกสู่ตลาดแล้วก็เร่งออกสู่ตลาดในบางรายการนะครับเพราะใกล้เทศกาลก็อาจจะมีร้านรับซื้อหรือว่าโรงงานบางโรงงานที่มีการหยุดให้กับทางแรงงานกลับภูมิลำเนานะครับ ในส่วนของข้าวเปลือกนะครับข้าวเปลือกเจ้านาปรังนะครับก็ หกพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันหก พันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ในส่วนของข้าวหนักที่ยังคงเหลืออยู่บ้างนะครับก็ข้าวเปลือกเหนียว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันนะครับมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตันนะครับแต่ว่าก็เป็นช่วงท้ายๆฤดูแล้วสำหรับข้าวนาปีนะครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ฤดูฝนเก็บเกี่ยวผลผลิตออกสู่ตลาดหมดแล้วนะครับบางพื้นที่กำลังเพาะปลูกในส่วนของข้าวโพดฤดู แล้งกันนะครับแต่ก็เห็นหลายๆพื้นที่มีการเพาะปลูก สินค้าในกลุ่มพืชผักนะครับ มันสำปะหลังช่วงนี้ก็ขุดกันค่อนข้างเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ หัวมันคละหนึ่งบาทแปดสิบถึงสองบาทต่อกิโลกรัม เปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสิบสตางค์ถึงสองบาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผักชี ยี่สิบถึงห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว สิบถึงสามสิบบาทต่อกิโลกรัมรู้สึกใกล้เคียงกับเมื่อวานนะครับแต่ว่าในตัวเกรดรองราคาอาจจะปรับลดลงเล็กน้อย พริกฮอตแดง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม พริกฮอตเขียว ห้าสิบถึงหกสิบบาทต่อกิโลกรัมทรงตัวนะครับ ถั่วฝักยาวแบ่งเป็นสามเกรดชัดเจนเลยนะครับ ห้าสิบห้า หกสิบ เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับก็ตามคุณภาพของผลผลิต ผักบุ้งจีน แปดถึงสิบบาทต่อกิโลกรัมคะน้า หกถึงสิบบาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำ หกถึงแปดบาทต่อกิโลกรัมนี้ทรงตัวเท่าเมื่อวานนะครับ กะหล่ำดอก สี่ถึงห้าบาทต่อกิโลกรัมลุย ห้าถึงหกบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ แปดถึงสิบบาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้ง แปดถึงสิบสองบาท ต่อกิโลกรัมแตงกวานี้แยกเป็นสามเกรดเลยเหมือนกันนะครับ ก็สิบ หก สิบแปดแล้วก็ยี่ถึงยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ในส่วนของ <coughs> ราคามะขามหวานนะครับ พันธุ์ประกายทองก็ ที่รับซื้อจากพี่น้องเกษตรกรก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม ขายปลีกก็ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม สีชมพูนะครับก็ที่รับซื้อ แหล่งรับซื้อนะครับก็ เจ็ดสิบถึงแปดถึงเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ที่ขายปลีกก็ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ในส่วนของขิงนะครับช่วงนี้เป็นช่วงขิงกระเทยหรือว่าขิงกลางหรือขิงดอกแดงแล้วแต่ท่านจะ เรียกหากันนะครับในส่วนของเกรดคละ ขิงกระเทยนี้จะอยู่ที่ หกถึงเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมนะครับแต่ว่าเกรดที่มีการคัดสวยก็ แปดถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ในส่วนของราคาสุกรนะครับ หมูเป็นหน้าฟาร์มก็ยังคง หกสิบแปด บาทต่อกิโลกรัมนะครับในส่วนของหมูชำแหละราคายังทรงตัว เนื้อแดง หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมสามชั้น หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัมเนื้อสัน หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมสำหรับไข่ไก่นะครับเบอร์ศูนย์ สี่บาทหกสิบเจ็ดถึงห้าบาท ต่อฟองนะครับเบอร์หนึ่ง สี่บาทสามสิบสามถึงสี่บาทหกสิบสตางค์ต่อฟองเบอร์สอง สี่บาทสิบเจ็ดสตางค์ถึงสี่บาทสามสิบสตางค์ต่อฟองเบอร์สาม สี่บาทถึงสี่บาทยี่สิบสตางค์ต่อฟองแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็คงจะซื้อเป็นลักษณะเป็นถาดหรือไม่ก็นับสิบฟองนะครับอันนี้ก็เป็นราคาสินค้าเกษตรของจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ครับ
ค่ะ ปีใหม่นี้ก็คงจะตุนอาหารหลาย ๆ ประเภทนะคะ ก่อนปีใหม่นี่แหละนี่เย็นนี้แหละ <laughs> อาจจะเป็นไข่เป็นอะไรไปนะคะ ก็ต้องขอบคุณท่านพาณิชย์จังหวัดนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับฟังดูเมื่อวานรู้สึกก็เริ่มมีการซ้อมๆกันแล้วนะครับ
ซ้อมซ้อมซ้อมตุน
ครับ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ